ครับ วันนี้เฮามาเล่าค่าวหงส์หินกั๋นต่อนะครับ เออ ก็บทตี้ สิบเอ็ด นี่ก็ได้ไปอยู่สามต๋อนแล้วนะครับ หลังจากอันเจ้ากำมารน้อยบินเออบินหงส์หินนะครับ ขี่หงส์หิน บินเข้ามาในเขตไอ้เมืองมารเมืองยักษ์แล้วนะครับ จะไปเข้าไปหาแม่นายอันพระสันนีแล้วนะครับ <laughs> ครับก็มาได้อยู่สามตอนนะครับมันก็มีกระป่ากา นกกาต้นไม้ดอกไม้ยังไม่ได้ไม้ป่านะครับโทษทีก็ก็เลยต้องห้ามให้ <laughs> ห้ามห้ามไอ้ป่าไม้ห้ามเพน <laughs> นั่นไปก่อนนะครับกว่าจะไปเรื่องราวจะไปถึงก็แถมแถมสองตอนสามตอนก็นะฮะจะไปถึงแม่นายนะ <laughs> ประมาณสองตอนนะครับ ครับเฮาไปก่อนเฮาจะไปค่าวกันต่อนะเฮามากอยลักษณะการเขียนค่าวของเปิ้นก่อนนะครับอันค่าวโบราณนะ <laughs> เปิ้นมีหลักการเขียนของเปิ้นนะครับ ก็คือเจ็ดตัวเตี้ยวสามตัวเหลียวบ้านหลังบ้านหน้านะฮะมันจะทำให้อันวรรคที่หนึ่งนะครับ และวรรคที่สามเนี่ยมันจะเป็นสามกำเป็นส่วนใหญ่นะยังไม่ใช่นกดอดดัง <laughs> นกยุงคำเนี่ยนะถ้าสมมติว่ามันมันอธิบายความชัดนะครับเปิดอนุโลมว่าเป็นสี่กำได้อย่างเช่นจู้ต้นป้อเหยอันนกงมนกเก้ามากาล่าพงษาเนี่ยเห็นไหมมันก็อนุโลมไม่เป็นสี่ได้แต่ต้องนี้นะเป็นสามไม่ก้อนนะครับเห็นไหมอ่ามันก็เหมือนนั้นหลักการของก่อนแปดตลาดในภาคกลางบนนะครับเปิ้นว่าก่อนแปดนะครับ บาทมันมีแปดกำ <laughs> ถ้าอธิบายความไม่ชัดปกอนุโลมมันเป็นเก้ากำได้ เออนี่มา <laughs> อันนั้นน่ะหลักการเขียน อันก่อนแปดกับอันข้าวมันก็หลักการคล้ายๆกันนะครับมันเพียงแต่ว่ามันเจ็ดตัวเตียวสามตัวเหลวบาทหลังบาทหน้าเนี่ยมัน <laughs> เปิ้นกำหนดมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับอ่าเขาเอามาดูอัน อ่าฉันทลักษณ์เลยนะครับเห็นไหมอ่าเอออันข้าวโบราณเนี่ยข้าวหงหินเนี่ยเปิ้นเปิ้นกำหนดฉันทลักษณ์มาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับเห็นไหมฉันทลักษณ์ก็คืออันอย่างเงี้ยเนี่ยมาบาทอันหนึ่งบทนะมันจะมีอยู่สามบาทเนี่ยไหม <laughs> หนึ่งบทมีสามบาทเนี่ยใช่ไหมบาทหนึ่งบาทสองบาทสามนะยกเว้น <laughs> ยกเว้นเปิ้นเอาบาทหนึ่งกับบาทสามไปยุบรวมกันเนี่ย <laughs> มันก็เลยสองบาทนะครับเห็นไหมมันก็อันอันนั้นก็เป็นข้าวยุบลงบาทนะครับมันก็ยังมีสองบาทนะครับโอเคนะครับ อันหนึ่งบาทนะมันจะมีอยู่สี่วรรคนะครับเห็นไหมฮะโอเคครับกำใต้แต่ละวรรคแต่ละวรรคนะเปิ้นจะกำหนดเสียงลงของเปิ้นนะครับไม่ใช่ว่าเขียนกันไปเลยนะครับ <laughs> ฮะครับ อันเฮาไปไล่ควายเลยนะครับเห็นไหมฮะเราจะได้หันหูหันนะครับเห็นไหมโอเคนะครับอืมอันอ่า ท้ายวรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งเนี่ยเปิ้นบอกว่าเขาลงด้วยอัน เสียงอ่า สามัญก็ได้จัตวาก็ได้เออเหยเออเป็นเสียงจัตวาป้อเหยนะอันบางที่เปิ้นก็ป้อเหยนะครับป้อเหยหรือป้อเหยนะครับอันนี้ป้อเหยนะ <laughs> เสียงจัตวานะครับ วรรคที่สองเนี่ยลงด้วยเสียงตีครับเห็นไหมตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้ว้องเป็นเสียงตียาว <laughs> ตียาวว้องเห็นไหม อ่าว้องเป็นเสียงตียาวอันใต้วรรคที่หนึ่งของบาทที่สองนี่ก็เก้าเสียงตียาว <laughs> เก้าเห็นไหมอันนี้ตียาวนกเก้านะ อันใต้อันวรรคที่สี่ ของบาทที่สามนี่ก็ฟ้อนเอาฟ้อน <laughs> ฟ้อนเป็นวันนี้เป็นเสียงตียาวหมดนะครับ <laughs> มัน มันมีอัน อ่าตายวรรคอะตายวรรคมันมีนะแต่คำอัน ที่มันเป็นเสียงตีนะเห็นไหมอย่างเช่นตีสั้นอย่างเช่นคำว่านก <laughs> นกเนี่ยเห็นไหม อ่านกเห็นไหมโอเคนะครับเนี่ยเนี่ย นกเนี่ยมันเป็นอันเสียงตีสั้นตีตายนะครับเห็นไหมครับ การนับเสียงตีสั้นอ่าตีเสียงตีเนี่ยท่านต้องนับถึงอันแบบ ไตยวนเชียงใหม่นะครับอ่าท่านจะไปเอาอันเสียงอันไตลื้อมาป่นนะครับอย่างเช่นคำว่าอันนี้เนี่ยเห็นไหม คำว่าอันนี้เนี่ยเขาชอบว่ามาใส่แต่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคำว่าเนี่ยเนี่ย อันนี้คำนี้อันภาษาไทยเพิ่นออกเสียงเอกนะครับหมดนะครับหมดนะครับ อันไตยวนอ่าเชียงใหม่เพิ่นอันออกเสียงจัตวานะครับหมดนะครับมาหมดเสียงหมดซอย <laughs> หมดเสียงหมดซอย อันไตลื้อเพิ่นออกไตลื้อกับไตยองนะครับเพิ่นออกไปปูนใกล้ๆเสียงตีว่าอะไรมา หมดเสียงหมดซอย <laughs> หมดเสียงหมดซอย <laughs> แล้วจะเอาหมดเนี่ยมาแตนนกเนี่ยมันไม่ได้นะไงมา <laughs> แตนเนี่ยเอามาเข้าแตนตีอันเสียงตีน่ะ <laughs> ไม่ใช่แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้นะไงมา <laughs> อ่ามันมันเป็นเสียงตีเทียมเทียมของอันไตลือมันว่า <laughs> ถ้าท่านนั้นท่านจะเอาเอาเอามาใส่ตัดเนี่ยแตนเสียงตีเนี่ยท้ายวรรคที่สองเนี่ยท้ายวรรคที่หนึ่งของบาทที่สองเนี่ยมันเนี่ยเนี่ยถ้าจะเอามาแตนไหนมาอย่างมดมดเนี่ยมามาใส่อะเออ มันมาได้นะก็ท่านไปถามอันอันภาษาไทยก่อนเนอะเออเออ ว่าเปิ้นยอมก็เป็นอัน <laughs> เป็นอันอันเสียงตีอ่ะเออเนี่ยมดเนี่ยโอเคนะครับนะแต่อย่างนี้ได้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่าถ้ามอดอเนี่ยนะครับมอดอเนี่ยอย่างนี้ได้นะครับมดง่ามมดคันไฟอย่างนี้ได้อันนี้เสียงตีครับ ตีแน่นอนนะครับไม่มาเอามาแตนตันนี้ได้นะว้องเนี่ยโอเคนะครับไหมอืม เอาละเอาละอ่าท่านก็คงจะหู้แล้วนะครับว่าผมก็ว่ามาเมินนะครับนะ คำว่าอัน พิจารณาว่าเป็นเสียงตีหรือไม่นะท่านต้องมาอันฟังสำเนียงของอันไตยวนเชียงใหม่นะครับเออจะว่าไตลือไตอันนี้ ยองมายุ่งนะครับอ่าใต้ต่อไปนะครับใต้วรรค ที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยนะดังอ่าลงด้วยเสียง โทพิเศษโทเมืองนะครับดัง ดังเนี่ยโทพิเศษมา ต้นเนี่ยมุน เป้าเนี่ยมันแปลมา อันนั้นเนี่ยคือเสียงโทพิเศษโทเมือง อัน มันมีที่เดียวในโลกนะครับ โทพิเศษโทเมืองอันแบบไตยวนเชียงใหม่เนี่ย มันมีที่เดียวในโลกเพราะว่าอันภาษาไทยเปิ้นอัน เปิ้น อ่า ออกเสียงโทปกติแล้วก็อ่านออกเสียงโทปกติด้องนะครับดอดด้องนะครับ ดอดด้อง อัน ไตยวนเชียงใหม่เปิ้นดอดด้องด้อง ดอดด้อง ดอดด้อง มันขึ้นแบบน้อยขึ้นไปแบบครึ่งเสียงครับเห็นไหมโอเคนะครับ แต่อันไตลือก็ไตยองเปิ้นออกเป็นดองนะครับเป็นเสียงเอกนะครับดอดดอง ดอดเป็นดอดดองดอดดองดอดดอง เอาละละเอาไม่ต้องเอาเสียงไตลือมันยุ่งหรอกผมเทียบผู้ฟังมาได้เด้อ อย่าไปโคตรกันนะ สมันปรือเป็นอีมาเมินแล้วโอเคนะครับมาอันตายวรรคที่สี่เนี่ยลงด้วยเสียง สามัญก็พายนะพายเป็นเสียงสามัญนะฮะพายมาได้แล้วมา อันนี้คือฉันทลักษณ์เห็นไหม ฉันทลักษณ์ข้าวของบาทที่หนึ่งบาทที่หนึ่งเอาละต่อไปบาทที่สองแล้วครับ อันบาทที่สองนั้นท่านก็อ่ามันเป็นบาทก้อมข้าวก้อมนะครับท่านลองนึกถึงอัน ไอ้ ข้าวก้อมที่มันติดปากกันมาน่ะสาวรับเจ้ากี่เข้ามากองเบาเจียวกองกี่จิกระต้มกี่จิกระน้อยเออนั่นน่ะสาวรับเจ้าเสียงตีครับไปมานกงุมนกเก้าเก้าเสียงตีมาตียาวด้วยมา ใต้วรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียงจัตวานะครับหลายอ่าหลายนะครับโอเคนะครับมาหลายอ่าโอเค ใต้วรรคที่สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญกับยายยายนะครับมายาย อ่า ใต้วรรคที่สี่อันของอ่า บาทที่สองเนี่ยมุนลงด้วยเสียงโทพิเศษแล้วก็มุนมุน เห็นไหมโทพิเศษโทเมืองนะครับมุน โอเคนะครับได้อ่าเนี่ยมันได้ไปสองบาทอะไรมา อ๋อบาทที่สามแล้ว อันบาทที่สามใต้วรรคที่หนึ่งของบาทที่สามเนี่ยมันก็เหมือนเดียวกับใต้วรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งเนี่ยอันเดียวหลักการเดียวกันนะครับ ได้สองเสียงนะจะเอาอันสามัญก็ได้ครับเสียงสามัญก็ได้หรืออันจัตวาก็ได้นะครับมาสาเออเป็นเสียงจัตวาครับได้ถึงสองเสียงนะครับมาโอเคครับ อันใต้วรรคที่สองเนี่ย ลงในเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับกุ้มกุ้มเสียงโทพิเศษมา ใต้วรรคที่สามเมื่อลงในเสียงสามัญก็ไม่แม่เนี่ยเปิ้นมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับ อันอ่าคำนะครับคำเห็นไหม อันใต้วรรคที่สี่ของบาทที่สามเนี่ยฟ้อนอ่าลงเสียงตีแล้วก็ตีสั้นกับตียาวเห็นไหมอ่าท่านสังเกตนะไอ้เสียงตีมันมีอยู่สามตีนะในในหนึ่งบทเนี่ยอ่าใต้วรรคน่ะใต้ แต่ละบาทแต่ละบาทมันจะมีเสียงตีอยู่ตีเดียวนะคือใต้ วรรคที่สองของบาทที่หนึ่งเออเนี่ยเนี่ยว่องเสียงตีเนี่ยใต้วรรคที่หนึ่งของบาทที่สองเนี่ยเก้าอ่าเสียงตีได้ไหม ใต้อ่าวรรคที่สี่ของบาทที่สามเนี่ยฟ้านเสียงตีไหม โอเคนะเห็นไหม มันเป็นอย่างอี้นะครับแม่ข้าวอ่ะเปิ้นกำหนดเสียงมาแล้วอันนั้นเสียงโทพิเศษโทเมืองแล้วครับอันเนี้ยใต้วรรคที่สาม อ่าของบาทที่หนึ่งเนี่ยดัง เสียงโท พิเศษโทเมืองนะเห็นไหมใต้อันวรรคที่สี่ของบาทที่สองเนี่ยมุน เสียงโทพิเศษใช่ไหมเนี่ยอันใต้ อัน อ่าวรรคที่สองของบาทอัน อ่าบาทที่สามเนี่ยกุ้ม ใช่ไหมกุ้มใช่ไหม อันนี้กุ้มกับมุ่นเนี่ยมันเนี่ยมันมีสามที่นะครับกุ้มกับมุ่นนี่มันเป็นการสัมผัสเลื่อนๆนะครับใช่ไหมสัมผัสเลื่อนๆสัมผัสเทียมๆไปเร็วเขา เขาบอกเอากันแล้วนะก็เออก็บอกเป็นอย่างนะครับอืมแต่โบราณเพิ่นใจกันนะครับ ก็บอกหูกันไว้ตัวว่าไอ้มุ่นกับกุ้มเนี่ยมันมันสัมผัสกันได้เด้อ อ่าโอเคนะครับเอาละ ท่านหาแล้วยังครับอ่า อันนี้ละอันอันเนี้ยสีชมพูที่หมายไว้นะ อันนี้มันเป็นฉันทลักษณ์นะครับฉันทลักษณ์ข้าวเออที่เป็น เปิ้นอันกำหนดมาได้โบราณอะไรมากำหนดเสียงนะครับเออไปเขียนไปเลยไปเลยนะครับเห็นไหมอ่าละท่านหูว่าก็ว่าเปิ้นทำมา เปิ้นนี่ใดเปิ้นห้องว่าข้าวแล้วครับอันเนี้ยเออเห็นไหม อ่าอันมันไม่เป็นอีแล้วไงมั้ยมันเป็นอีไหม อันเรื่องไอ้เรื่องไอ้ข้าวนะอ่ามันเป็นอีก็คือ เปิ้นจะเอาอันเนี่ยแต่ละบาทแต่ละบาทนะเปิ้นจะเอาคำใต้อ่าของบาทเนี่ยไปโยงก็มันใต้วรรคที่สองของอืม บาทที่สองอ่าของบาทต่อไปนะครับเห็นไหมใต้ของวรรคที่สอง ของบาทต่อไปเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับอ่ากู้บาทกู้บาทกู้บาทมันจะต้อง ก้องกันนี้เสมอนะครับแม่ก้องกันไปก้องมายาวเหมือนเชือกข้าวนะ เอาละครับโอเคนะ อันนี้เห็นไหม ใต้คำใต้ของบาทที่หนึ่งเนี่ยพายปกมาก้องกับหลายวรรคที่สองของบาทที่สองนี่ไหมอันก้องกันก็มาก็ถึงก็สัมผัสอันสระนะครับสระอายสระอายไหนไหมโอเคนะครับ ใต้คำใต้ของบาทที่สองเนี่ยมุนเฮ้อเพิ่นเอามาก้องกับอัน ใต้วรรคที่สองของบาทที่สามเนี่ยกุ้ม กุ้มกับมุนมาอันนี้อันนี้มันเป็นการสัมผัสเลื่อนๆนะครับสัมผัสเทียมเทียมนะครับ บางคนก็ฮ้องว่าไปสัมผัสเพี้ยนเออก็ ก็หูไว้ตัวว่าบนใจกันเนี่ยในโบราณนะประเดี๋ยวมันบนใจกันนะไอ้ คำใต้ของอันบาท ที่สามเนี่ยฟ้อนอ่ะประกอบมาก้องกับอันห้อง เห็นไหม ห้องอันอันอ่า ใต้วรรคที่สองของบาทที่หนึ่งของบทต่อไปนั่นก็ห้องกับ ห้องกับฟ้อนเนี่ยมันก็การสัมผัสเลือนเนี่ยไหมฟ้อนห้อง โอเคนะครับเห็นไหมเพิ่งใจกันนะครับเห็นไหมอ่าโบราณนะเพิ่งใจกันนะครับการสัมผัสเรือนนะสัมผัสเทียมนะ เอาละ มันก็จะก้องกันอีไปเรื่อยๆนะครับมันมีเท่าใดมีกี่บาทอ่า ก็ก้องกันกูบาทกูบาทยังไงมันมันเป็นยังไงมันยาวเหมือนเชือกข้าวนะเออเอาไปมาเนี่ยมัน เชือกมันหายไปก่อนเลยห้องว่าข้าวอย่างเดียวนะครับเดียวนะเออห้องว่าข้าวนะครับเออเอาละท่านหูแล้วนะครับระวังบาทเปิ้นเอาสละไปก้องนะครับ เอาระหว่างวักไปเนี่ยได้กันครับเออระหว่างวักเปิ้นมี อ่าเอาอู้ไปวรรคหนึ่งวรรคสองกันนะครับอ่าแล้วก็เอาไปกู้ไปกู้ไปนะครับวรรคหนึ่งวรรคสองของแต่ละบาทเนี่ยไหม อันเปิ้นจะเน้นนะครับอ่าเน้นการสัมผัสแบบอันเนื้อเรื่องไปส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับอ่า อันถ้าสมมติว่ามันสัมผัสอันเนื้อเรื่องนะมันมันสัมผัสสระกันได้แล้วเออก็ดีนะก็เออมันปุกสัมผัสสระไว้ก็ดีนะก็โอเคนะครับไหม อ่าเอามาใกล้คอยนะครับเห็นไหม จู้ต้นป้อเหยแลหม้อแลหม้อปากกว้างเห็นไหมแลหม้อ อ่าบ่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 จำเป็นจะต้องเน้นมันสัมผัสอันสระครับว่ามันต้องไปหามาใส่เหยเฮ้ยเอ้ยอย่างเขามาส่งมาหามาใส่ใช่ไหมแลหม้อปากกว้าง อันเนี้ยแลหม้อ ใช่นกหม้อเข้าไปเลยปากกว้าง อ่าอันใต้วักที่ หนึ่งกับวรรคที่สองของบาทที่สองนะครับนกงุมนกนกงุมนกเก้า นกเป้า อันนี้มันนกเป้านี่มันมันสละเอาสละเอาเหมือนกันเออมันพุกสัมผัสกันได้มันคนเดียวมันก็ไม่ใช่หามันใจนะครับมันนกเป้านกเก้านกเป้ามันว่าพุงลายมันมันเป็น มัน มันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับมันฟุกสัมผัสอันอันนี้ถือว่าฟุกสัมผัสสระนะครับโอเคนะครับ อันต่อไปวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองของบาทที่สามนี่เรากาลาบหงสา ป่าตาห่างกุ้มถึงป่าถึงตาใช่ไหม ป่าตาห่างกุ้มนกป่าตาห่างกุ้ม อันนี้มัน มันปุกไปสัมผัสกันคนเดียวนกหงสาก็ป่าตาสระอาสระ โอเคนะครับเห็นไหมอ่าอันวรรค อันของวรรคที่หนึ่งวรรคสองของบทที่บาทบาทที่ที่หนึ่งของบทต่อไปเนี่ย ก็อ่าก็ ทวาก็ทวาจับเฟยใช่ไหมเนี่ยมันมันจำเป็นจะต้องอันเอาสัมผัสกันนะใช่ไหมโอเคนะครับไหม มันก็มีกึ่งกึ่งอ่ะมันก็ยัยกึ่งกึ่งเอาให้มันพุกสัมผัสไปคนเดียวนะครับอ่าโอเคนะครับอ่าไม่จำเป็นจะต้องไป อืมไม่จำเป็นจะต้องไปหามาใส่อ่ะมันหามาใส่เอาเอาเนื้อเรื่องเป็นใหญ่นะครับเนื้อเรื่องเป็นใหญ่โอเคนะครับ ต่อไปวรรคที่สองหรือวรรคที่สามนะครับของแต่ละบาทเนี่ยเอาเอาบาทที่หนึ่งนี่ก่อนบาทที่หนึ่งเนี่ยมาสามตัวเลี้ยวนะครับเออเนี่ยดองเห็นไหม เหลียวมาหาว่องเนี่ยมันเสียงโทพิเศษเนี่ยเหลียวมาหาเสียงตีมันว่องดองว่องเห็นไหมเนี่ยโอเคนะครับ อันนี้เหลียวแบบอันอัน อันสระนะครับเออแต่ถ้าสมมุติว่ามัน เออเป็นสระอันเป็นอันอันเสียงสระอันอันเสียงโทพิเศษเนี่ยเป็นสระอื่นๆนะเห็นไหมอ่าก็ได้นะครับเห็นไหมและ หม้อบัก ปักบ้องเออ เออมาอัน อ่า มาก็อย่างหัวมาบ่ได้ก็ได้นะครับเป้าอย่างก็ได้ก็แล้วแต่นะเป็นเสียงอย่างที่มันเป็นเนื้อเรื่องที่มันเหมือนกันนะก็ ก็อนุโลมได้ถึงอันอันนี้อันสัมผัสสระเนี่ยครับอนุโลมโดยที่ว่ามันเป็นอันสัมผัสแบบมันเป็นตัวอื่นๆนะครับเป็นเสียงโทพิเศษตัวอื่นๆที่มันมาใจสระอ่องสระอ่องเนี่ยก็ได้นะครับเห็นไหมอ่าได้สองอย่างนะครับ ต่อไปนะครับ วรรคที่สองหรือวรรคที่สามของบาท ก้อมเนี่ยเราบาทก้อมอันนี้จำเป็นนะครับใต้วรรคที่สามเนี่ยอ่ามันจะต้องเหลียวมาหาแบบสระ กับใต้ วรรคที่สองนี่เสมอย้ายจะต้องเหลียวมาหาลายนี่เสมอนะครับเห็นไหม <laughs> แต่ก็ยังว่านะครับมันมีข้อยกเว้นอยู่ว่าเออถ้ามันเป็น ไอ้ยายเนี่ยสระอายสระอายนี่มันเป็นเสียงอันจัตวาเนี่ยเป็นหยาย <laughs> เป็นไม้เออยังไม่มา มันอยู่ตะนิ่มได้ละถ้าเป็นเสียงจัตวามา พวกก็จะต้องเอาอัน <laughs> เอาไปไว้ตรงหน้าพวกนี้ไหมแล้วก็เอากำอ่าอย่างก็ได้นะที่เป็นเสียงสมันนะลงลงตรงนี้เห็นไหมวางไอ้ตายวรรคที่สามเนี่ยเปิ้นกำหนดว่าเป็นอันเสียงสมันนะครับ <laughs> เห็นไหมเปิ้นกำหนดมาแล้วท่านจะไปอันดิ้นไปได้แล้วก็เห็นไหมมัน ต้องลงตามเปิ้นนะเห็นไหมแล้วก็แต่งเป็นหัวเฮือโยงเห็นนะครับเห็นไหมผมอธิบายไปหลายเตื้อแล้วนะครับเห็นไหม อ่าโอเคนะครับ ต่อไปวรรคที่สองและวรรคที่สามของ บาทที่สามเนี่ยนะครับเห็นไหมอันนี้หลักการเดียวกับอัน วรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทที่หนึ่งนะจะเลียวแบบสระก็ได้นะครับเห็นไหมเลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้อันนี้กุ้มอันนี้คำเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมอันนี้เลียวแบบเป็นเนื้อเรื่องเห็นไหมยกนกยุงคำ <laughs> ปะตา เอ่อโทษที ปะตาหางกุ้มนกนกปะตาหางกุ้มหางกุ้มหางกุดเออ นกยุงคำแอนฟอเนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องที่มันเป็นพรรณนาเรื่องนก <laughs> มันเป็นยังไงอ่าโอเคนั่นได้สองแบบอันต่อไป วรรคที่สามและวรรคที่สี่นะครับเห็นไหมอ่าของแต่ละวรรคนะเออเอามาอู้ถึง วรรคที่สามและวรรคที่สี่ของบาทที่หนึ่งบาทที่สามเนี่ยเออเมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ยเปิ้นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันอยู่นะครับเออเออไหม <laughs> อันสมัยพ่อหงพิมพ์พ่อเลี้ยงเมืองใจนะเออ ไอ้นกดอดด้องผีพาย นกยงคำแอนฟอเนี่ยเปิ้นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันเปิ้นเขียนติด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 กันนะครับเห็นไหมเพราะว่า โบราณมาพวกก็เขียนด้วยอักขระละนาเนี่ย <laughs> เขียนมาติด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 กันมากันโอเคนะครับ อ่าเปิ้นหวังว่านะหวังว่าอาจจะสัมผัสภายในได้ก็คือ ไอ้ต้องกับผีเนี่ยบางครั้งมันจะมัน สัมผัสอันสระด้วย สัมผัสสระกันได้นะครับหรือสภาอักษรได้เออโอเคได้ไหมแต่วันนี้มันเหมือนสัมผัสไม่ได้มันเป็นยังแล้วก็มันเป็นยัง ก็ ก็อันก็เอา ปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันนี้ปกแยกเป็น สองวรรคสองวรรคเนี่ยนะครับไอ้วรรคใต้วรรคอันของบาทที่หนึ่งกับบาทที่สามเนี่ยเพิ่นแยกเป็นสองวรรคเหมือนเหมือนเนี่ยเหมือนที่เขาเขียนปัจจุบันเนี่ย เพราะว่าอันใต้วรรคที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ยเพิ่นมีอันฉันทลักษณ์ของเพิ่นแล้วครับเห็นไหม พอเฮลงมีเสียงโทพิเศษโทเมืองแล้วครับดังฮะดังเห็นไหม อันใต้วรรคที่สามของบาทที่สามเนี่ยอันเสียงสมันนะครับมาคำเห็นไหมเพิ่นมีฉันทลักษณ์ของเพิ่นเออโอเคนะครับ อ่าต่อไป วรรคที่สามวรรคที่สี่นะครับของอันบาทก้อมเนี่ยเห็นไหมอ่าอันนี้ใช้หลักการเดียวตั้งหน้าเนี่ย ตั้งวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเนี่ย นี่นี่มันสัมผัสอันแบบเนื้อเรื่องไปส่วนใหญ่ไปก่อนนะก็ถ้าสมมติว่ามันอัน อ่าสามารถสัมผัสสระกันได้หรอเออก็ดีนะก็โอเคนะก็มา อันนี้โอเคนะครับ อ่าอันนี้ยายมันมีสระอายสระอายแล้วโอเคนะก็มาอ่าก็ มันจะมันต้องมันมันจำเป็นจะต้องหามาใช้เอาเนื้อเรื่องมันอ่านหูเรื่องกันก็พอนะครับอ่าโอเคนะครับ อันนี้ท่านก็หูแล้วนะครับ สัมผัสระหว่างบาทอ่าเปิ้นจะเอาสระ มาก้องกันนะครับอ่ามา สัมผัสระหว่างวรรคเปิ้นจะเน้นอัน สัมผัสแบบเนื้อเรื่องเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เอาสระมันพกมาสัมอันไปตี้ไปตี้ไปหรืออันที่บังคับก็มีนะครับอย่างเช่นวรรคที่สองวรรคที่สามเนี่ย เน้นนะครับเน้นบังคับไม่มาแต่ปกติมีลูกเล่นอันมีอัน เปิ้นมีอันอนุโลมเมื่อมันผิดแบบไปก็ได้ก็มีนะครับมาโอเคนะครับ อ่ะต่อไป ท่านมาถึงอันกำว่าเออเปิ้นมีฉันทลักษณ์เรียบร้อยแล้วอันอันที่เปิ้นเน้นนักหนานะเปิ้นจะให้มันมีข้าวม่วนนะนะ อ่าคือข้าวของเปิ้นมันม่วนนะเปิ้นจะเน้นอยู่สามสี่อย่างนะครับเห็นไหมอ่าเน้น เน้นเอกทรงนะครับอันแรกไหนมาอ่าเปิ้นจะหาเสียงตีอยู่ที่ไหนไม่ได้นะเสียงโทพิเศษอยู่ที่ไหนไม่ได้เปิ้นจะหาเอกทรงก็ไปใส่ก่อนนะเห็นไหมโอเคนะครับ อ่าอันเอกทรงเนี่ยเอกทรงเนี่ยมันมีอยู่สี่แบบนะครับไม่เอกเสียงเอก <laughs> ไม่เอกเสียงเอก ไม่เอกเสียงโทนะสองนะไม่แล้วก็เสียงเอกนะแล้วก็เสียงโทนะมามีสี่แบบนะครับมา อ่า อ่าและอันที่สองนะก็คืออักษรกู้นะครับอักษรกู้เออ ถ้ามีมันเป็นตัวอันอักษรกู้อันนักๆก็ดีนะก็มาอ่ามา อันที่สามก็คือ อันสระกู้นะสระกู้นะ ไอ้หมู่นี่ไอ้อักษรกู้สระกู้เอกทรงเนี่ยมันโอ้แล้วมันม้วนมันมื่นปากกับ ข้าวมันจะมื่นปาก อันที่สี่นั่นก็คือกำซ้ำม่วนนะก็เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมกำซ้ำม่วนนะก็เห็นไหม เนี่ยอย่างนกงุมนกเก้านกนกเนี่ยมันมันนกมันมันมันซ้ำกันอยู่แล้วมันม่วนโอเคแล้วครับมาอ่ามาไล่กอยเลยนะครับมาไล่กอยนะ จู้ จู้ต้นเอเนี่ยต้นมาต้นนั่นไหมจู้ต้นความจริงมันก็ จะใจจู้เนี่ยเนี่ยเนี่ยจู้นี่ก็ได้นะหรืออันไม้กูก็ได้จู้ต้นก็ได้นะครับจู้ต้นหรือจู้ต้นนะอันนี้มันจู้ต้นนะโอเคเอาความหมายเดียวกันนะครับ อันต้นเนี่ยมันเป็นอันเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับโทพิเศษโทเมือง เปิ้นก็เอาจู้ ต้นไอ้จู้ต้นไอ้จู้เนี่ยมันเป็นอันเสียงโทนั่นเนี่ยจู้เห็นไหมจู้ต้นโทเสียงโทปกติเลยมันนะเป็นเอกทรงเลยมาจู้ต้นป้อเฮอป้อเฮย และหม้อ แล้วปากกวางวังวังมันเสียงตีไหมพวกเอาปากนะเนี่ยนะ เนี่ยปากนี่มันเป็นเสียงเอกนะเคยไหมเป็นเอกทรงครับปากว่างนะครับนก ดอดดังนกดอดดอดดังดังเสียงโทไหมพวกเอาดอด ดอดนี่ก็เป็นเสียงเอกนะแม่เสียงเอกใช่ไหมเป็นเอกทรงนะครับเสียงเอก อ่าเอกทรงนะดอดดังทรงดังแถมปป้อมเป็นดอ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 ใช่ไหม อ่าลงด้วยผีพายมาผีพายมาเนี่ย ผีพายนะกันผีพายอัน ลงด้วยจัตวาจัตวาสามัญนะกันมาผีพายนะกันมาอ่า อันเปิ้นจะมีอันอยู่ สามอย่างนะครับผีพาย จัตวาสามัญใช่ไหมแล้วก็สามัญสามัญนะก็แล้วก็บางทีก็จะมีอันเสียงสั้นอ่าเสียงตีสั้นตีตายเนี่ยอย่างจุต้นจุ จุ จุอันจุคนเนี่ยอ่าอันปะลาอันอย่างนี้นะเปิ้นอาจจะมีอย่างนั้น โอเคนะครับมาได้ได้อันอันนี้บัตรที่หนึ่งนะบัตรที่สองนะครับ นกงุมแล้วก็นกเก้าเห็นไหมนกงุมกับนกเก้าเห็นไหมไอ้นกนกเนี่ยมันเป็นกำซ้ำนะครับอ่านกงุมนกเก้าเห็นไหมแม่นกงุมนกเก้า เป็นกำซ้ำม้วนนะครับนกงุมนกเก้าเห็นไหมอันมันบ่มีเอกจงก็นกงุมนกเก้าเห็นไหม ก็เอาเอากำซ้ำมามาใส่เอาเห็นไหมเห็นไหมมันบ่มีเอกทรงเก้าเนี่ยเห็นไหม ก็เลยเอานกงุมนกเก้ามัน มันเป็นข้าวแล้วมันม่วนแถมปอมันนกเป้า นกเป้านกเป้ามันมีสามซ้อนใช่ไหมนะ นกเป้าใช่ไหมมันมี มันมีนักสามซ้ำใช่ไหมสามซ้ำ นกงุมนกเก้านกเป้าปุ่งหลายมัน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 ข้าวแล้วมันมัน โอ้ไปรถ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 มันม่วนปากนะปุ่งหลาย จับอยู่หยาดยายอยู่กับญาติใช่ไหม อยู่กับญาติเนี่ยอยู่กับญาติ เป็นยอยอนะครับเนี่ยอักษรกู้นะครับอ่าอักษรกู้นะครับอักษรกู้นะครับอ่า อ่าอยู่กับญาติเนี่ยอยู่ญาตินะแล้วก็ญาติกระยายนะญาติกระยายนี่เป็นสระกู้นะครับแล้วก็เป็นอักษรกู้ด้วยอันนี้มันมีทั้งอยู่ญาติยายนะเนี่ยได้ถึงสองสามอย่างเห็นไหม กินผลมาก มุนมุนเสียงโทพิเศษใช่ไหมมากเนี่ยมันเป็นเสียงเอกนึกไงมา เป็นเอกทรงนะทรงมุนนะเสียงโทพิเศษใช่ไหมเนี่ยมันม่วนนี่ครับ อ่าข้าวมันมื่นปากมันมื่นปากแล้วมันม่วนนะกาลาบหงสา ปาตา ปาตาสระอาก็สระอานะครับเห็นไหม อันสระกู้นะครับสระกู้ ห่างกุ้มห่างกุ้มเออห่างกุ้มเห็นไหมห่าง มันมันมีเอกทรงก็ไม่เอาปาตาเนี่ยเนี่ยปาตาเอาสระกู้เนี่ยทรงเห็นไหม นกยุงคำอ่านกยุงคำแอนฟ้อนฟ้อนมันเสียงตีนะฟ้อนเสียงตีพวกเขาแอนแอนไม่เอกเสียงเอกนะครับแอน ฟ้อนเห็นไหมนั่นเป็นยังไงโอเคนะครับอันนี้คือลักษณะของการเขียนค่าวของโบราณนะป้นเขียนกันอย่างนี้นะไงมาโอเคนะครับ ครับวันนี้เราก็มาเล่าค่าวกันต่อเลยนะครับเห็นไหมเออมันผ่านไปสามตอนแล้วพวกก็ โอ้กว่าจะบินไปหาอันถึงอัน ยักษ์ผีมารนะที่เปิ้นอันลักแม่แม่พระชนนีไปไว้นะโอ้มันผ่าน ป่าไม้โอ้กว้างขนาดอะไรมามาพอมาห้ำมากอยนะเขานะ จู้ต้น จู้ต้นกับทุกต้นหรือจู้ต้นอันเดียวกันนะครับจู้ต้นป้อเหยนกป้อเหยนะครับป้อเหยป้อเหยนะฮะมันสองอันเนี่ยนะ บางที่ก็เหยบางที่ก็เหยนะครับป้อเหยนะเห็นไหม แลหม้อ อ่า ปากบ้องอ่าอันนี้นกหม้อนะนกหม้อปากบ้องนะครับอ่านกอ่าดอดดอง ผีพายนกดอดดอง นกดอดดองมันนกผีพาย นกงุมนกเก้า นกเป้าฝูงลาย จับอยู่ญาติยายกินผลมากมุ่น มันมันชอบบ่มุ่นนะบ่มุ่นนะมากมุ่นนะบ่มุ่นนี่นะมาเดียวกันมากาลาบหงสา นกหงนะครับเห็นไหม ปาตาห่างกุ้ม นกห่างกุด นกยุงคำแอนฟาน มีตัง กะถวา จับเฟย คุมห้อง ขับขานทั้ง เหมือนคนมัน ตอบกันไปตอบกันมาเสียงอย่างก็คนว่าโอ้ ว่าเจ้าเฮยเนาะ จะเข้าไพศาลเฮ้ยจะเข้าป่าเข้าอย่างไงเหลียวพอลงเป็นนกผู้เล่นเฮอจะเข้าป่าแล้วนกโอ้ท่องกันยังไงนะเออ ปูนละแวงใจเออเป็นอันตะกวิดใจนิดๆนะดวงไทยตื่นเต้น วังจันตามาโห น้องจันตาสลีจันตามาฮ้องก็ไว้เลยเฮียกฮ้อง โอ้ไป ไปเลยแล้วก็กึดไปเลยละ เต้าเอกาตนบ่มีเปื้อนปอง ลัดป่ากว้าง ดอยดง มีแต่ป่าไม้ กีลีเข้าโคง ปูนลงห้ามบอน ฮ้องว่าจิจ้อ แมงว่างแมงใหญ่ แมงเด้งมาห่อ เสียงใหญ่ดัง แผ่เพาะ ก็ชมนกชมไม้ชม อันสัตว์ต่างๆไปเรื่อยๆนะก็มาก็กว่าทำสักตอนสองตอนก็จะไปหาถึงแม่ยะ มันต้องเลาะเข้าเขาหลวงก่อนนะก็ไปมา ตามที่เป็นอนุมาเต้าอันเปิ้นแนะนำเมื่อว่ามันต้องเลาะเขาหลวงก่อนเนอะ แกมันยังไม่ถึงเขาหลวงเนี่ยมันเนี่ยก่อนจะเข้าป่านั่นแหละโอเคนะครับนะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ